ยกสี่ไปลงมามันราคาอะไรกันผมฟังให้เนี่ย
หลังแม่งโคตรสวยเลย หลังรูปอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ไว้ก็ไปตรง
โอเยข้างหลังรูปอะไรวะ สักรูปอะไรข้างหลัง
คาบุกิครับ
นะ
คาบุกิ
คาบุกิ
เขาก็แข็งแรงครับ แข็งแรงก็โอเค ได้ดี
มาแล้ว
มาสักรูปเลยอ่ะ
มาไปฮะ
พี่บอกแกชิงแชมป์ จรวดไปแล้วนี่ไหม เข้าใจเขาว่าเป็นจรวดไหม เข้าใจว่าไง
จรวดจรวดหนีกันไปเนี่ย
เก็บ ไม่ใช่ว่าเขาคุณจะว่าเขาเองเลย ยกดียกดี ยกดี ต้องกลับ ฮะ ยกดีแข็งแรงเราแข็งแรงมีมันแข็งแรง ตีไม่ได้เลยแล้วของเชือกมาตี ฮะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ วันนี้ก็ต่อยถือว่าต่อยดีมากนะ
ข้างนอกดีกว่า
ที่เป็นหน้าดีกว่าครับ
ไปหน้าดีกว่าพี่ยอดไปหน้าดีกว่าไปข้างนอกดีกว่า
นี่ครับ
เอาเลยพี่
ครับพูดถึงการชกในวันนี้สำหรับโปเยเป็นไงบ้าง
ก็ ร้องครับดีใจมากครับ
นะ ก่อนหน้าการชกเนี่ยวางแผนยังไง
ก็วางแผน เขา มาลัดเราครับเราก็ต้องตั้งแผนตั้งครับแล้วก็เก็บตีนซ้าย
นะฮะ วันนี้สังเกตว่าการออกแข้งค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากแล้วเกินเป็นทีเด็ดที่เตรียมมาแล้ว
เตรียมมานะครับ ไกลแล้วขึ้นขวาอย่างเดียวครับ
อ่าฮะ เราก็ดักตีดักทีบเอาไว้ ตามแผนเลย หมด3ยกนี่มั่นใจยังว่ากินหรือว่ายัง
ยังครับเพราะยกสี่เขาอาจจะมาไล่เราได้
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าจบยกสี่ปุ๊บมั่นใจแล้ว
ยก4นี้มั่นใจเลยทุกอย่างนี่เข้าล็อกหมด นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าโปเยวันนี้นี่หนีมากเกินไปหรือเปล่ามองยังไง
เขาเดินใส่เราก็ต้องตั้งรับครับไม่ได้เดี๋ยว เริ่มออกข้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มาเดินบี้เราก็ต้องตั้งรับ
ครับผมนะก่อนหน้าการชกในครั้งนี้นะทางทีมงานได้บอกอะไรเราบ้าง
ก็ให้เก็บตีนเขาครับแล้วก็
นะ ทุกอย่างนี่เป็นไปตามแผนที่วางไว้หมดเลย
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจครับ200,000 200,000
นะครับวันนี้โปรใหญ่ที่ชกในเวทเท่าไหร่
122ครับ
พิกัดนี้เป็นไงบ้างตึงหรือยัง
ไม่ตึงครับได้
สบายๆเลย
เห็นบอกว่าเป้าหมายจะชก จะขอเฮียชุนชิง 122 คิดว่าเป็นไง
ก็อยากได้ครับถ้ามีโอกาสก็อยากชิงเพราะว่าได้มีเกียรติประวัติ มันมานานนะครับ
ปรับปรุงอะไรไหม
ก็ ปรับปรุง ก็เราก็ต้องแบบ เดิน ตอนนี้นิ่งปรับปรุงก็ถอยมัน
ครับ
ก็โอเคครับ
จะขอให้โชคดีนะ
แต่ถ้าเจอคู่ชกคนไหนเราก็ต้องไปแก้เอาทีหลัง
อ๋อ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตัวเองเผื่อเจออีกคนเราต่อยเกมหนึ่งอะไรเนี่ยครับ
ก็ต้องพลิกแพลง
ต้องปรับปรุง ต่อไปครับใช่
เนี่ย พลิกแพลงไปตามที่ว่าคุณจะเจอกับใครว่ากันเถอะนะครับ
ไปทีละไฟครับ
นะครับ ครับผมโอเคนะครับเราได้เป็นคนเหนือ
ใช่ครับ
นะครับฝากอะไรถึงพี่น้องชาวเหนือสักหน่อยฮะ
ก็วันนี้มา ทำได้ดีครับแล้วก็เก็บชัยชนะกลับไปฝาก พี่น้องชาวเชียงใหม่ครับสายเหนือครับเตรียมครับ
ครับผม
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบดี นะคุยกับทางทีมงานสักนิดหนึ่งวันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเจออาทิตย์หน้าครับ
น้องชกแล้วเป็นไงบ้าง